โอ้ดูต้นกล้า ไม้พยอมฮะนี่ และนี่ก็คือต้นกล้าไม้พยุงอือหือ อันนี้พามาชม การเพาะต้นกล้านะ ที่สวนพี่วินิตกัน
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับผมเช้านี้น้าเล็กพาเลาะชมสวนชาวบ้านเขา นะก็มาที่สวนพี่วินิตแต่วันนี้ สวนพี่วินิตไม่ใช่ ชวนชมนะเดี๋ยวไปดูว่าพี่วินิต ปลูกอะไรบ้างนอกจากชวนชมนะปกติคือเราจะเห็นพี่วินิตนี่ปลูกชวนชมกัน นะเดี๋ยวน้าเล็กจะพาไปดูว่า มีอะไรเด็ดๆนอกจากชวนชมบ้าง นะเดี๋ยวไปดูกันนะ ครับผมวันนี้ มาอีกโซนหนึ่งของ สวนพี่วินิตนะก็อยู่ใกล้ๆครับ ชวนชมนี่แหละเพราะว่า เราอยู่ในที่พักของ ราชการนะทางราชการเราก็เลยมีที่น้อยนะ เนี่ย วันนี้พามาดู กล้าไม้นะ ของพี่วินิตที่เพาะไว้เตรียมไปปลูกที่สวนแล้วนะ เนี่ย เตรียมกล้าไม้เพาะเองนะเนี่ย เบื้องต้นดูต้นนี้ก่อนนะ นี่คือต้นกล้าพยอมนะ ก็เป็นไม้ป่าที่ถือว่าเป็นไม้มงคลน่าปลูกแล้วกันนะสามารถที่จะเอาไปใช้ ประโยชน์ได้หลากหลายมากมาย เนี่ยไม้พยอมต้นกล้าก็จะเป็นแบบนี้ ใบก็จะคล้ายๆยางนานะแต่ว่าจะเล็กกว่า มนกว่า อันนี้สั่งมาจากเว็บไซต์นะสั่งต้นเล็กมา ต้นละห้าบาทรวมค่าส่งก็ต้นละสิบบาทแหละ นะ เดี๋ยวนี้ จะรอแจกไม่ไหวแล้วฮะนะ ต้องหาซื้อสั่งซื้อมา เนี่ยต้นกล้าพยอม และส่วนนี้ก็จะเป็นต้นกล้าพยุงนะอันนี้ พี่เขาสั่งเมล็ดมา
สั่งจากเว็บไซต์เหมือนกันเอามาเพาะเอง อันนี้ก็ประมาณสักเดือนกว่าแล้ว แต่ว่าต้นมันจะแกนๆหน่อยเพราะว่า ปกติต้นเล็กจะต้อง อยู่ใน โรงเรือนนะแต่นี่ <laughs> เราไม่มีโรงเรือนพี่วินิจก็บอกว่าเอออยู่กลางแดดเลยนะ ยัง แกนๆอยู่นิดนึงนะถ้า เดี๋ยวรอฟื้นตัวก็คงจะ ดีขึ้น นี่ฮะเดือนกว่าเพาะเอง เพราะฉะนั้นใครที่มีเวลาก็ เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองเยอะนะ เนี่ยถ้าเราไปเปรียบเทียบว่า เราซื้อมา สักเมล็ดละบาท ถ้าเราซื้อแบบนี้อาจจะห้าบาท นะ ต่างกันเยอะนะ พอโตขึ้นมาหน่อยอาจจะ เจ็ดบาทแปดบาทหรือสิบบาทสิบห้าบาท ถ้าเราต้องการ ปลูกในพื้นที่เยอะๆนะใช้ไม้เยอะๆโอ้โหมันก็ลงทุนเยอะเพราะฉะนั้นเราลงทุนครั้งแรกแค่ สามสี่ร้อย บาท เราก็สามารถที่จะได้ ไม้ พยุงเยอะแยะเลยนะเนี่ยเป็น นับร้อยต้นเลย เห็นไหมฮะ แต่ว่ายางนาโอ้ยไอ้ต้นใน พยอมเนี่ยมันบางทีมันหายากนะ ก็ซื้อที่เขาเพาะมาเลยนะ ต้นกล้าต้นละห้าบาท ก็โอเค อ่ะวันนี้เช้านี้เลาะชมสวนชาวบ้านของน้าเล็กก็คือพามาชม สวนเพาะไม้ป่าของ พี่วินิจ มาดูกันว่าเขาเพาะอะไรบ้างก็มี ต้นพยอมกับ ต้นพยุงครับนะก็ถือว่าเป็นไม้ป่ายอดนิยมกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ